เด็กหนุ่มมาเตะบอลกันค่ะ
สิบแปดเอ้ยสิบหกปีแล้วครับ
แต่โคกาดครับตั้งแต่ปีที่ น่าจะปีที่สามนะครับคู่ชิงชนะเลิศยิงจุดโทษทุกคู่ครับโคกาดครับ อ้าวลูกนี้ป่าสาท้องขายมาปล่อยที่โคดอ่า แม่จะหลงไปโกดังใบอย่างเดียวนักรบเขาผมครับแม่
เอ๊ะแล้วโคกกาดครับนี่จัดมากี่ปีแล้วครูวิลลี่
สิบปีครับ
อ๋อ
คือตอนที่ผมช่วงที่ผู้ช่วยชุมพลรอดทุกข์ก็จัดห้าปีแรกแล้วเราก็หยุดหยุดการแข่งขันไปห้าปีแล้วบอกผมมาสานต่ออีกห้าปีครับปีหน้าก็จะเป็นปีที่สิบเอ็ดแล้วครับ
มันมาเริ่มบูมช่วงหลังๆครับอ่าไม่มีใครไม่รู้จักเนาะใน จังหวัดเรานะครับ
ใช่ครับผม ก็ต้องขอบคุณทุกท่านครับที่ให้การสนับสนุนในเรื่องของการจัดการแข่งขันผู้สนับสนุนต่างๆเงินรางวัลเงิน ต่างๆที่ใช้ในการจัดการแข่งขันครับแต่มันเป็นจำนวนมากเลยเราก็ช่วยกันเล็กๆน้อยๆจนเกิดงานเข้ากาดครับขึ้นมาบอลอยู่ที่ปราสาททอง ปราสาททองถึงลูกนี้เถิงบอลมาลูกนี้ปราสาททองอ้าวปั๊มบอลได้เอาโคดังไปจะสวน
ไปแล้วเลี้ยวไปแล้วโอ้ยยังไงยังไง
เจ็บนะ โคดังไปมาโคดังไปโอ้โห แม่ลงไปโกดังใหม่แล้วเขานักรบเขาผมใช่ไหมครับ
เออเขาใส่ชุดโกดังใบไง
อ้าวลูกนี้กัปตันทีมแล้วก็ปั๊มบอลลูกนี้ไม่มาครับอ่าดูเพื่อนเจ็บดูเพื่อนเจ็บครับโอ้
ครับปั๊มไม่มีอะไรครับปั๊มปั๊มบอลแล้วที่บอล นี
ขอเสื้อ่เพื่อนครับแม่
เอาให้เล่นบอลอย่าให้เพื่อนอาบน้ำหรือไงไม่รู้
ยกมือไหว้ขอโทษกันนะครับนี่ ควายครับพี่ครับผมเห็นน้องๆมาเล่นที่นี่แล้วแสดงถึงน้ำใจนักกีฬาแบบนี้ครับคือฟาวในเกมก็ยกมือไหว้ขอโทษเพื่อนอย่างนี้ เป็นที่น่าชื่นชมนะครับ
อ่าเป็นภาพที่ฝ่ายจัดชื่นชมนะครับ
ครับ จริงลูกนี้โอ้โหอัดเต็มเอาว่าไงลูกนี้ประตู
มันบ่งบอกนะครับถึงการจัดการแข่งขันในครั้งต่อๆไป
ครับ
นะถ้ามันประสบความสำเร็จนะครับในการจัดในแต่ละครั้ง
เราไม่ต้องจัดแบบยิ่งใหญ่อลังการครับเราเริ่มจากงานเล็กๆเข้าขยับไปเรื่อยๆเหมือนโคกาครับครับ
ครั้งแรกนะของเยาวชนนะครับได้มาลงในสนามแห่งนี้นะครับ
ใช่ครับ
ครูวิลลี่มองแล้วแหละครับน่าจะมีครั้งต่อๆไปแหละครับ
โอ้โหนี่ครับ โอ้โหมีแน่นอนครับครั้งต่อๆไปสำหรับน้องๆเยาวชนครับ
ครั้งนี้ก็ต้องชื่นชม น้องประภาวินเนาะ
ใช่ครับโอ้
ในการจัด ในครั้งนี้นะครับ
เป็น ลูกศิษย์จากโรงเรียนทัพราชเนาะ
สิทธับราชนะครับ
ที่มาขอจัดครับมาขอทางท่านผู้ใหญ่วราพรท่านผู้ใหญ่วราพรก็ ด้วยความที่ว่าอยากจะส่งเสริมสนับสนุนเยาวชนอยู่แล้วก็ อนุญาตให้จัดการแข่งขันได้
อ่าผู้